พี่แอนขาขอเท้าความก่อนละกันว่าก่อนหน้านี้กับคุณแม่น้องอะไรเงี้ยมีไปรู้จักกันเริ่มจุดเริ่มต้นอะไรยังไงคะพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ คือกับแม่นางงามเนี่ยจริงๆแล้วก็เรารู้จักกันมาก่อนนะคะ ก็เคยไปเจอกันตามงานแล้วก็ไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะก็ได้
อืมอืม
ก็เจอก็รู้จักกัน ก็เคยพูดคุยกันอยู่ค่ะ
กี่ปีคะพี่แอนที่รู้จักกันช่วงนั้น
ก็ ประมาณสองสามปีได้ค่ะ
เออก็ถือว่าเป็นการไว้ใจได้ระดับหนึ่ง
ใช่ ก็คือที่ไว้ใจหนึ่งนะคะ เป็นคนในวงการเดียวกัน
อืม
สองคือเอ่อ
อืม
ลูกสาวของเขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว มีงานในวงการบันเทิงอยู่
อืม
ซึ่งเราก็คิดว่าเขาก็ยังทำงานตรงนี้อยู่ก็
อืม
ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเขามาชักชวนเราอะไรยังไงคะพี่ไปทำธุรกิจหรือว่าอะไรไงคะ
คือก่อนหน้านั้นเขาก็ทักมาใน ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาก็เล่าให้เขาฟังว่าตอนนี้เขาทำพวกเอ่อเกี่ยวกับโมเดลลิ่งอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็ถามว่าแอนสนใจไหม ถ้าเกิดสนใจก็มาคุยกันค่ะ
อืม
แล้วก็เราหลังจากนั้นเราก็นัดคุยกันค่ะ
อ่า ค่ะ
ใช่
แล้วพอคุยกัน
แล้วอย่างเบื้อง
พอพอคุยกันตรงนั้นเขาก็เขาก็เล่าให้ฟังอะนะคะ
ยังไง
รายละเอียดว่าตอนนี้เขาทำพวกเกี่ยวกับโมเดลลิ่งอยู่ก็คือจะมีแบบเอ่อดีลกับกับดาราศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มาถ่ายพวกลง
ค่ะ
ไอ จี อะไรต่างๆเงี้ยค่ะ ก็จะมีพวกงานอีเวนต์บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนั้นเขาชวนเราเป็นในรูปแบบของบริษัทหรือว่ายังไงคะพี่แอน
เอ่อเขาเขาเอ่อคุยเป็นบุคคลค่ะ ก็คือว่าเขาทำตรงนี้อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ก็ขาดในเรื่องของทุน
ค่ะ
นะคะเขาบอกว่าเงินเขาจมตรงนั้น เราก็เขาบอกว่าเนี่ยคือถ้ามีทุนตรงนี้เขาก็จะได้เอ่อจะได้รับอีกหลาย job เลย
อืม
สามสี่ job ก็ฟื้นแล้ว
อืม
นะคะเราฟังตรงนั้นหนึ่งเราก็อยากให้โอกาสเขา
อืม
สองเราก็อยากจะร่วมงานอยากทำงานใหม่ๆ
อืม
นะคะเราก็สนใจในเรื่องของธุรกิจตรงนี้ เพราะว่าคืองานในวงการบันเทิงเราก็เคยทำมานะคะงานพวกดีลงานอีเวนต์เราก็เคยทำ
ค่ะ อืม
ตรงนี้เราพอจะเข้าใจในเรื่องของธุรกิจตรงนี้อยู่
อืม
เราก็เลยคิดว่ามันทำไม่ยากนะคะแล้วก็สำหรับคนที่รู้จักกันอยู่แล้วเราว่าเออเราคิดว่าร่วมงานกันไม่ยากนะคะก็เลยก็เลยตัดสินใจว่ามานั่งคุยกันแล้วก็โอเคเราก็ลองลองทำดูนะคะก็เราก็เลยว่าลองลอง
อืม ค่ะ
job แรกๆสักสามสี่ job ดูก่อนอย่างนี้ค่ะก็เลยดีลกันเป็น job job ไปค่ะ
อืม
อย่างเบื้องต้นเราลงไปแบบเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะ
คือเบื้องต้นแรกๆก็จะเป็นหลักหมื่นนะคะ
อืม
เอ่อ job แรกก็ผ่านไปมันก็จะมีเงินคืนกลับมา
ค่ะ
ซึ่งมันก็ทำให้เราเอ่อมั่นใจเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
หลังจากนั้นก็มี job ต่อต่อมาก็เป็นจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทีนี้มันหลาย
อืม
job หลาย job มันก็ทบกัน
อืม
ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยหลังจากคือ job แรกๆที่ผ่านไปแล้วเนี่ยมันถึงเวลาครบดีลเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว job ที่รับเนี่ยจะให้เครดิตลูกค้าประมาณสามสิบวัน
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบวัน ซึ่งถึงเวลาพอครบดีลเราก็จะทวงถามเขาว่า
อืม
เอ่อเงินเงินเข้าบัญชีหรือยัง
อืม
เอ่อเงินผ่านไหมเช็คผ่านไหมอะไรเงี้ยพี่เอ่อถ้าผ่านเรียบร้อยแล้วพี่อย่าลืมโอนให้แอนนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็อย่างเงี้ยก็เราจะคุยกันอย่างเงี้ยตลอดซึ่งก็ได้รับการผลัดผ่อนตลอดเลยทุกทุกวันเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจัดการให้
อืม ค่ะ เออ อืม
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้แล้วก็
อืม
แล้วก็ไม่เคลียร์
ตอนนั้นลักษณะหน้าที่
นะคะ
position ของเรามันคือเป็น partner หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นนายทุนคะ
แค่คนลงทุน
เอ่อเป็นเป็น partner ก็คือลงทุนลงทุนร่วมกันแล้วก็ช่วยกันดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้เนี่ยคือเรายังไม่มีโอกาสที่เข้าไปทำอะไรเลย
อืม อืม ค่ะ
นะคะเพราะว่าเขาบอกว่างานตรงเนี้ยเขาดีลไว้แล้ว
อืม
คือแอนก็เข้าไปทำอะไรไม่ได้เพราะเขาเขาดีลไปแล้วนะคะเขาก็บอกว่ามันเป็นงานเก่าที่ดีลไว้แล้ว
อืม อืม อืม
ค่ะทีนี้พอพอระยะเวลามันผ่านไปเป็นเดือนนะคะซึ่งเขาก็ผลัดมาตลอดทุกวันเลยบอกว่าจะเคลียร์ให้ก็ไม่เคลียร์บอกจะโอนให้ก็ไม่โอนอย่างเงี้ยทุกวันแอนก็โทรทวงทุกวัน
ค่ะ อืม อืม
ไลน์หาทุกวันเขาก็ผลัดมาทุกวันเหมือนกัน
ระยะเวลาที่เขาผัดผ่อนเรานี่มันนานแค่ไหนคะที่เขาไม่ยอม
เป็นเดือนค่ะเดือนกว่าแล้วใช่ค่ะเป็นเดือน
เออ แล้วตอนนั้นพี่แอนเริ่มเอะใจหรือยังว่ามันมีแปลก อะไรแปลก ๆ หรือว่าเขามีปัญหาเรื่องเงิน หรือว่าการเงินเขาไม่คล่องหรือยังไง
ค่ะ ก็เริ่มเอะใจค่ะว่าเอ๊ะมันคือมันมันถึงกำหนดดีลแล้วเขาบอกเงินก็เข้าแล้วแล้วทำไมถึงไม่โอนให้เรา
อืม อืม
ในเมื่อเงินเข้าแล้วมีเงินในบัญชีแล้วแล้วทำไมไม่เคลียร์เงินให้เรา
อืม อืม
ตรงนี้เราก็เริ่มรู้สึกว่ามันมันรู้สึกแปลกๆได้กลิ่นแปลกๆที่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มติดต่อว่าเอ่อมีใครที่ลงทุนในจ็อบพวกนี้ด้วย
อืม
เราก็เริ่มเช็คข้อมูลต่างๆก็มาเจอคนที่เขาร่วมลงทุนด้วยหลายคนทีเดียวนะคะพอมาเจอมันได้คุยกันปรากฏว่าเราก็มาเช็คดูว่าเนี่ยจ็อบนี้คือเขาขายงานให้เรา
อืม ค่ะ
มันเป็นจ็อบที่เคยเคยทำผ่านมาแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีคือไม่ได้ทำจริงในในปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วนะคะบางงานก็คือเคยทำแต่มันผ่านมานานแล้วแล้วก็ไม่ได้มีแล้วด้วย
ค่ะ อืม อืม
นะคะเราก็เลยเพิ่งมารู้ว่าเอ้าจ็อบที่เอามาขายให้เราเนี่ยตอนนี้มันไม่มีอยู่จริง
อืม
คือมันไม่ได้ทำจริงเราก็เลยแปลกใจว่าการที่แบบว่าเขาชวนเราไปลงทุนในในธุรกิจนี้แล้วไม่ได้เอาเอาเงินไปทำธุรกิจตรงนี้จริงๆแล้วคุณเอาเงินไปทำอะไร
อืม อืม ตอนนั้นก็คือเรายังติดต่อเขาได้ไหมคะ ช่วงที่เขาผัดผ่อนนี่ติดต่อได้เรื่อย ๆ ไหม หรือว่าหายไป
ติดต่อทุกวันค่ะติดต่อทุกวันคุยทุกวันก็ก็ผลัดทุกวันเหมือนกัน
อืม อืมไม่ได้แจ้งสาเหตุว่า
คือเขาก็ เขาก็ไม่ได้แจ้งสาเหตุว่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเงินเข้าแล้วพี่เคลียร์ให้อะไรเงี้ย
มีปัญหา อืม ๆ
เราก็รอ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 อย่างเงี้ยทุกวันทวงทุกวันก็รอทุกวัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่โอนให้สักทีเลย
เออ อย่างมูลค่าเองอะค่ะพี่แอน
ค่ะ
เราที่เรา
ค่ะ
เขาค้างเราตอนนี้มันยอดประมาณเท่าไรคะพี่?
ก็แสนกว่าบาทค่ะ
อืม
หลักแสนใช่ค่ะ
ตอนนี้นี่เรียกว่าแตกหักไหมคะ หรือว่ายังไงคะพี่?
คือแตกหักไหมเหรอคือก็ก็ยังคุยถามว่าคุยกันได้ไหมคุยได้ถ้าเกิดเขาพร้อมที่จะรับผิดชอบเพราะแอนไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วคือแอนพร้อมที่จะเคลียร์ตลอดเวลา
อืม อืม
นะคะทีนี้เนี่ยคือเรามาทราบทีหลังว่ามีคนอื่นด้วยซึ่งมันเป็นจำนวนเงินเยอะ
อา
เยอะมากทีนี้เราก็เลยแปลกใจว่าเงินที่เอามาเยอะๆเนี่ยมันไปไหนหมด
อืม
ค่ะ
พูดเป็น
แล้วงานที่ งานที่เอามาอ้างมันก็ไม่ได้มีจริงแล้วคุณเอาไปทำอะไร
อืม เออ
นะคะ
มูลค่ารวม ๆ นี่หลักล้านนะคะพี่
หลายล้านค่ะ
เออ ประมาณกี่ละ
ใช่
หลักกี่ล้านคะพี่?
เอ่อ คือตอนนี้ตัวเลขที่ ที่แน่นอนแอนไม่ทราบอะนะคะเพราะว่าคือแอนคุยกับเฉพาะบางคน
อืม
ซึ่งบางคนแอนก็ไม่ทราบข้อมูล แล้วก็มี อาจจะมีอีกหลาย ๆ คนที่ไม่ได้เข้ามาในร่วมกลุ่มอะไรเงี้ยนะคะ
เออ ผู้เสียหายในกลุ่มตอนนี้กี่รายพี่แอน
ก็เลยไม่ทราบ ก็เยอะค่ะ เยอะ เยอะค่ะ
หลักสิบ
หลักสิบค่ะ สิบขึ้นค่ะ
อืม ตอนนั้นตกใจไหม เหมือนแบบผู้เสียหายเยอะ คนที่แบบว่า
ตกตกใจค่ะ
ลงทุนไปกับเขา
ตกใจมาก แล้วก็ แล้วก็แปลกใจด้วยว่า โอ้โฮ เงินตั้งเยอะแยะแล้วเอาไปทำอะไร
อืม
นะคะ ก็เลย ก็เลยพยายามคุยกับเขาตลอดเลยว่า พี่ พี่เคลียร์ให้แอนก่อนได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย คือเพราะเงินแอนมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไร
อือๆ อืม
นะคะ ก็อยากจะให้เคลียร์ก่อน ในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่ากำไรเนี่ยเราไม่เอา ขอทุนคืนอย่างเดียวก็พอ
ค่ะ อืม
ถ้าพี่ไม่มีเงินก้อน พี่ทยอยคืนให้แอนเป็น เป็น เป็น เป็นรายเดือนก็ได้ค่ะ ผ่อนผ่อนเอาก็ได้
อืม
เราก็ คือเราก็พูดกับเขาทุกอย่างแล้ว
อืม
เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรโอเค พี่จัดการให้ เดี๋ยวพี่ขอเวลา ทีนี้ เอ่อ เราก็โอเค เราก็กำหนดเวลาให้ ให้กัน ถึงเวลาก็ไม่เคลียร์
อืม
จนล่าสุดบอกว่า
อือฮึ
เอ่อ เดี๋ยวขอ เอ่อ หลังวันที่ ยี่สิบสาม แล้วพี่เคลียร์ให้
อืม
แล้วตอนนี้เราก็ เราก็ถามเขา ทวงไปถามเขา เขาก็ยังไม่ได้ให้ เขาก็พี่
อืม
พี่ขอเวลาหน่อย อย่างเงี้ย ก็ก็ขอเวลาอย่างเงี้ยตลอด
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่เขาถึงจะได้ให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อย่างพี่แอนได้ติดตามที่เขาได้ออกไปให้สัมภาษณ์อีกรายการหนึ่งไหมคะว่าแบบสาเหตุเป็น
อ่ะอย่างในรายการ
เป็นการเปิดใจแบบปัญหาเรื่องการเงิน มีการแบบหมุนเงินไม่ทัน หรืออะไรเงี้ย ก่อนหน้านี้ที่เขาได้ไปออกรายการแล้ว อะไรเงี้ย
ก็ ก็ฟังผ่านๆนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดอะไรเยอะแยะ
อืม
คือเขาจะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ย ตรงนั้นมันเป็น เป็นส่วนของเขา เป็นเรื่องของเขา คือเราเราจะไม่
อืม
เราจะไม่ได้สนใจตรงนั้น เราสนใจแค่ว่า คือเราแค่อยากได้เงินของเราคืน แล้วที่เราออกมาพูดเนี่ย
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเราพูดกับเขาเนี่ย คือแล้วเขาไม่สนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยาก
อา
หนึ่ง เราอยากให้สังคมรับรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดกับสื่อว่าเขารับผิดชอบเคลียร์จบแล้ว จริงๆมันยังไม่ได้รับการเคลียร์
อืม
ยังไม่ได้เคลียร์ให้ใครเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แอนอยากให้เขาออกมารับผิดชอบ แล้วก็เห็นใจคนที่คุณเอาเงินเข้าไปเนี่ย คือเขาอยากให้ได้เงินคืนครบทุกคนนะคะ
อืม
เพราะทุกคนลำบากเหมือนกันหมดเลยคือตัวแอนก็ลำบากเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อย่างอืม อย่างตัวของน้อง ๆ เอง ลูก ๆ ของพี่เขา อะไรเงี้ย ก็เป็นคนในวงการ พี่แอนมีการพยายามคุย หรือให้ลูก ๆ เขาช่วยตาม หรืออะไรงี้ไหมคะ ได้ติดต่อไหม?
แอนแอนไม่ได้คุยค่ะ เพราะว่าหนึ่ง แอนก็ไม่ได้มีเบอร์ติดต่อ แล้วอีก อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของแม่ เราก็เลย เราก็เลยคิดว่าเราไม่อยากจะ ไม่อยากจะยุ่งกับลูกเขานะคะ
อืม
คือตรงนี้เขาคนในครอบครัวค่ะ เขาต้องไปคุยกันเอง ว่าเขาจะช่วยเหลือกัน
อืม
หรือว่าเขาจะเคลียร์กันยังไง
ค่ะ
ให้เขาไปคุยกันเอง ให้ไป ให้เขาคิด คิดเอง แล้วก็ไปคุยกัน แล้วก็ ค่อยมาสรุปกับเราว่าเขาจะเคลียร์ให้เรายังไง
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ไปบอกสื่อว่าเคลียร์เรียบร้อย อันนี้คือมันไม่เป็นความจริงค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้เคลียร์
อืม
แล้วตอน
ค่ะ
อืม
นี้คนในกลุ่มคุยกันยังไงว่าจะเอาแนวทาง
อ่ะอย่าง
อืมทิศทางทางไหนคะ?
คือแจ้งความหรือว่าจะอะไร
คือบางส่วนเขาก็ดำเนินการเรื่องของกฎหมายไปแล้ว แต่ในส่วนของแอนเนี่ยแอนยังไม่ได้ <coughs> ยังไม่ได้มีการดำเนินการอะไรนะคะเพราะที่ผ่านมาก็คือเราให้โอกาสเขาเคลียร์ตัวเอง
ค่ะ
ให้โอกาสเขามาเจรจากับเราว่าเขาจะเอายังไง
อืม อือฮึ
คือพอเขาไม่มาจัดการ ก็ถึงได้คิดว่ามันถึงเวลาแล้ว คือมันคิดว่าเราให้โอกาสจนจนมันมากพอแล้วอะค่ะมันก็เกิน
อืม ค่ะ
limit แล้วอะ
อืม
ค่ะเราก็เลยคิดว่าโอเค ถึงเวลาคุณต้องออกมาเคลียร์แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เราก็อยากพูดให้สังคมรับรู้ด้วย เขาจะได้ เขาจะได้คนเขาเรียกว่าคนอื่นเขาจะได้ไม่ต้องมาตกเป็นเหยื่ออีกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม นอกจากจากการติดต่อกันทาง
อย่างพี่
LINE หรือว่าทางโทรศัพท์ อย่างเงี้ย พี่แอนยังไม่มีโอกาสได้เจอกันแบบ face to face เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เจอค่ะ
ได้คุยได้เคลียร์
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เจอค่ะเพราะว่า
อืม
เห็นเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ออกไปไหน
อืม
เราก็ไม่รู้จะได้เจอ
อืม
คือเจอก็ไม่รู้ว่าจะจะเคลียร์กันยังไง เพราะว่าตัวเขาเองอยู่ที่ว่าความตั้งใจว่าเขาเขาอยากจะรับผิดชอบไหมอยากจะเคลียร์จริงไหม
ค่ะ
เพราะว่าคนเราถ้าอยากเคลียร์เนี่ย คือเขาต้องแสดงเจตนาที่ชัดเจนแล้ว
อืม
นะคะ
อืม เมื่อกี้
นี่เขา
อืม
ค่ะ
ที่พี่แอนบอกว่าตัวเองลำบาก มีเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพที่ต้องใช้เงินด้วยหรือเปล่า
อืม
ค่ะ คือในส่วนนั้นเนี่ยคือมันค่าใช้จ่ายมันเยอะอยู่แล้วนะคะในการดูแลตัวเอง
ค่ะ
เพราะว่าเราก็มีปัญหาในเรื่องของต่อมหมวกไต แล้วก็เรื่องของระดับระดับฮอร์โมน
อืม
ตรงนี้ก็คือต้องรับประทานยาควบคู่กันเพื่อเพื่อปรับระดับฮอร์โมนอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็เอ่อกระตุ้นการทำงานของต่อมหมวกไตให้กลับมาเป็นปกติมากขึ้น
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องคือมันมีปัญหาเรื่องผมร่วงด้วยเรื่องของระบบประจำเดือนอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ
อืม อืม
ก็มันก็เลยทำให้ส่งผลในเรื่องของสุขภาพตรงนี้คือเราต้องดูแลด้วยคือเราก็ไปเช็คทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็คุณหมอก็ให้รับประทานเอ่อเขาเรียกว่าเป็นวิตามินเสริมอะไรพวกนี้ค่ะ
อะฮะ
ก็ทานอยู่ตลอดทุกวันค่ะ
อืมทีนี้ค่าใช้จ่ายการรักษาก็ค่อนข้างสูงใช่ไหมครับพี่แอน
พอยังค่ารักษา
สูงค่ะ เฉพาะปีนี้ก็ สี่ห้าแสนแล้วนะคะ มันเป็นเงินเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราจำเป็นต้องใช้เงิน ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาหรือว่าคือค่าใช้จ่ายต่างๆในรายเดือนของเราเราก็มีนะคะ
อืม อืม
เราก็ต้องต้องมีการเอ่อมีมันมีภาระต้องผ่อนนู่นผ่อนนี่มันก็มีค่ะใช่
อือฮึ อืมเขาได้ทราบไหมครับว่า เราจะต้องเอา นำเงินตัวนี้มารักษาร่างกายเราด้วย สุขภาพเราด้วย อะไรเงี้ย
แอนว่าเขาเขาคงไม่อยากรับรู้มั้งคะ เท่าที่เท่าที่แบบทราบอะนะคะเขาคงไม่ได้ใส่ใจตรงนี้มากกว่าค่ะว่าคือทุกคนเดือดร้อนหมด
อืม อืม
ทุกคนมีภาระหมด
ค่ะ
บางคนมีครอบครัวมีลูกที่ต้องที่ต้องรับผิดชอบ
อืม อืม
เขาก็เดือดร้อน แต่ทำไมคุณไม่หันกลับมาดูแล
อืม
ไม่หันกลับมาใส่ใจความเดือดร้อนคนอื่นเขา
อืม
แต่คุณกลับมามองเฉพาะความเดือดร้อนของตัวเอง
ค่ะ
อืม
อืม
นะคะ อย่างนี้มันไม่ถือว่าเป็นการเห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอ ที่
อยาก
อืม
คุณจะเห็นแต่ความเดือดร้อนตัวเองอะ
ให้เห็นใจ
อืม พี่แอนเครียดไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีปัญหาสุขภาพด้วย แล้วเงินที่เราต้องนำมาใช้ตรงนี้มันไม่ได้คืนมาอีก
ก็ไม่ได้คืนสักที
เครียดค่ะ เครียดส่วนหนึ่ง คือเราทุกคนคาดหวังที่จะได้เงินคืน
อืม
เราเราลงทุนทำธุรกิจเราก็คาดหวังที่จะได้กำไร คาดหวังว่าจะได้ต่อยอดในการทำงานทำธุรกิจเอ่อ
ค่ะ
ต่อไปในอนาคตเรื่อยๆ แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยคือทุกอย่างมัน
อืม
มันไม่เป็นอย่างที่เราคิด
อืม
แล้วเงินเราก็อยากได้คืน สุขภาพเราก็ไม่ดี
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือความเครียดมันมี แต่เราก็พยายามปล่อยวางให้มากที่สุดค่ะ
อืม
ค่ะอย่างในรายการพี่แอนบอกว่าให้โอกาสเขา
ค่ะ
deadline ละหนึ่งอาทิตย์สุดท้าย
อืม
ใช่ค่ะ
จะไปดำเนินการยังไงคะ
ที่ผ่านมาคือเรา เรา เราให้โอกาสเขา แล้วก็ยืดเวลามาเป็นเดือนแล้วอะนะคะ แล้วก็ก็ยังไม่เห็นเขาจัดการอะไร จนวันนี้เราออกมาพูด เราก็ยังให้โอกาสเขาอยู่นะคะ คือภายในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราก็อยากให้มาเคลียร์ตัวเอง แต่ถ้าไม่เคลียร์จริงๆก็ต้องดำ- ดำเนินการตามกฎหมาย
อืม
นะคะ เพราะว่ามัน มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้อะค่ะ เพราะว่ากฎหมายมันมีอะค่ะ
อืม
แล้วก็อยากให้เขาหันกลับมารับผิดชอบตรงนี้คือไม่ได้อยากให้เขามีปัญหา
อืม ค่ะ
ไม่อยากขึ้นศาล ไม่มี ไม่มีใครอยากขึ้นศาล ไม่มีใครอยากเดินขึ้นสน.แล้วก็ไม่อยาก ไม่มีใครอยากจับใครติดคุก
อืม
สิ่งที่ต้องการที่สุดคือเรา เราต้องการเงินคืน แล้วคนอื่นที่เขาเดือดร้อนเขาก็ต้องการเงินคืนเหมือนกัน ทุกคนต้องการเหมือนกันหมดค่ะ
อืม ตอนนี้หลักฐานข้อมูลอะไรต่าง ๆ คือเตรียมพร้อมรอไว้แล้ว
ของแอนมีสัญญาครบ ครบทุกจ็อบอะนะคะส่วน
อืม
ส่วนคนอื่นเนี่ยแอนก็ไม่แน่ใจก็บางคนก็อาจจะมีสัญญา
อืม
บางคนเขาอาจจะมีแบบในเรื่องของการดีลงานก็คงมีบางคนก็อาจจะไม่มีอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื
แต่ว่าถามว่าโดยหลักฐานโดยรวมแล้วมันก็
ม ๆ
มันก็ชัดเจนค่ะ
อืมเออ
ค่ะ
อะ พี่แอนอยากใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นอะไรฝากบอกไปถึงเขาไหมครับ เพราะการติดต่ออาจจะลำบากไม่ได้พบเจอกัน หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
คือจริงๆแล้วอยากฝาก ถ้าพูดถึงแล้วนะคะ การที่เราโทรคุยหรือว่า ไลน์ เราก็โทรคุยอยู่แล้ว ไลน์อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าเขาก็คือไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของการเดือดร้อนของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้คือสิ่งที่เรามีโอกาสพูด เราอยากพูดให้สังคมรับรู้ แล้วอยากให้เขาหันกลับมามอง กลับมาฟังในสิ่งที่เราต้องการพูดด้วยนะคะว่าอยากให้เขาเห็นใจคนอื่นที่เดือดร้อน
ค่ะ อืม
แล้วเงินที่เอามาเนี่ย อยากให้รู้ว่าอันนั้นไม่ใช่เงินของคุณคือเป็นเงินของเรา เงินของคนอื่นที่คุณเอามา
อืม
คุณเอามาคุณต้องคืนเขา แล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบ
อืม
ตรงนี้อะค่ะ
อืม
อยากให้รู้ว่าคนอื่นเดือดร้อนจริงๆ ค่ะ
อืม โอเค
พี่พี่แอนถามเรื่องอาการป่วยนั้นนิดนึงค่ะมันมีโอกาสหายไหมคะหรือว่าเราต้องรักษาไปนาน
ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็รักษาเรื่อยๆนะคะ ก็รักษาเป็นระยะเวลาหนึ่ง หนึ่งปีแล้ว แล้วก็คือบางเดือนเราก็ลอง ลอง ลองถอยยา หมายถึงแบบว่า คือลดลด
การทาน
ลดการทานยาลงไปทีนี้เราก็เช็คเลือด
อืม
เช็คระบบต่างๆ ปรากฏว่าพอในช่วงที่ลดยาลงไป ระดับฮอร์โมนมันก็กลับมาต่ำเหมือนเดิม แล้วก็ต่อมหมวกไตมันก็กลับมานิ่ง คือไม่ทำงานเหมือนเดิม เราก็เริ่มต้นกลับมาทานยาใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็คงจะต้องไปเรื่อยๆ แล้วก็ตรวจอย่างเงี้ย
อืม
ตรวจเช็คไปเรื่อยๆ จนกว่าร่างกายจะกลับมาทำงานได้ตามปกติ
อืม
ค่ะ
ตัวยามีผลกระทบอะไรกับร่างกายไหมครับพี่แอน
คือมันก็ อันนี้มันไม่เป็นไม่ได้เป็นยาเคมีนะคะคือจะเน้นในเรื่องของการทานวิตามินแล้วก็เป็นสมุนไพรอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
ผลกระทบก็จะมีน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือการที่เราใช้เรียกว่าฮอร์โมนกระตุ้นเป็นฮอร์โมนทดแทนตรงนี้ก็อาจจะมีผลในเรื่องของระดับฮอร์โมน
อืม ค่ะ เออ อืม
ก็คือเราจะไปเช็คในเรื่องของเต้านม
อืม
ก็อาจจะมีการระวังในเรื่องของมะเร็งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะมันก็มีมันก็มีการกระตุ้นได้
คือมันมีความเสี่ยงเหรอคะพี่แอน
ก็มีโอกาสเสี่ยงก็มีค่ะแต่ก็มีเราก็ทานวิตามินควบคู่ไปในการที่แบบดีท็อกดีท็อก
อืม อืม
ในเรื่องของสิ่งตกค้างที่มันจะไปกระตุ้นเรื่องของมะเร็งอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม มีโอกาสไหมใช่ไหมครับพี่แอนว่าเรามีโอกาสที่ต้องทานยาตลอดชีวิตค่ะพี่
ทานยาตลอดชีวิตก็อาจจะคงอาจจะไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรือว่าอาจจะยังทานบางตัวแต่บางตัวอาจจะไม่จำเป็นต้องทานแล้วถ้าเกิดร่างกายกลับมาได้ปกติอย่างเงี้ยค่ะก็แต่แต่ช่วงนี้นะคะยังต้องรักษาอยู่ค่ะ
อืม อืม อืมโอเคขอบคุณค่ะพี่แอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ